สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับชายเก้าเอง เมื่อกี้ชายเก้าเข้าไปวิ่งเล่นในเขาวงกตมา แต่ว่าบันนี่อ่ะไม่อยู่มาเล่นเขาวงกตด้วย ชายเก้าอ่ะก็เลยพาเพื่อนมาเล่นเขาวงกตซึ่งเป็นตัวหนึ่งในเทรเวอร์เฮนเดอร์สัน ทุกคนอยากรู้หรือเปล่าว่าชายเก้าจะพาเพื่อนคนไหนในเทรเวอร์เฮนเดอร์สันมาเล่นเขาวงกตด้วย ถ้าอยากรู้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ชายเก้าให้ถึง 1,000 ไลค์เลยนะ แล้วก็กดติดตามด้วยล่ะ แล้วก็ถ้าทุกคนอยากให้ชายเก้าพาเพื่อนๆคนไหนของเทรเวอร์เฮนเดอร์สันมาเล่นเขาวงกตอ่ะ ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ด้วยเลย เดี๋ยวชายเก้าขอไปพาเพื่อนมาเปิดตัวก่อนนะทุกคน
Mind&Nat
ก่อนจะไปชมคลิปพี่มายกับพี่นัทมีกิจกรรมดีๆ ถ้าหากน้องๆ กดไลค์และคอมเมนต์ในคลิปใดก็ได้ในเดือนนั้นๆ จะมีโอกาสลุ้นรับทุนการศึกษา 1,000 บาทเดือนละ 1 รางวัล ถ้าหากน้องๆ กดไลค์และคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็ไปดูกันเลย ถ้าหากใครใจดีก็อย่าลืมกดติดตามพี่มายกับพี่นัทด้วยนะ
ชายเก้ามาแล้ว นี่ไงเพื่อนเทเวอร์เฮนเดอร์สันของชายเก้า เจ้า Milkwalker เดี๋ยวชายเก้าจะพา milkwalker มาเล่นในเขาวงกตให้มาวิ่งไล่จับชายเก้าไม่รู้เจ้า milkwalker จะเก่งหรือเปล่าจะหาชายเก้าเจอหรือเปล่านะ โอ้ยแต่ตอนเนี้ย milkwalker ตัวสูงสูงสงสัยกินนมเยอะมากแน่ๆเลยอะเลยตัวสูงขนาดนี้ชายเก้าตัวกระจิ๊ดลิดไปเลยดูสิเมื่อเทียบกันโอ้สูงกว่าชายเก้าหลายเท่าเลยนะเนี่ย น้องๆอย่าลืมกินนมกันนะ จะได้ตัวสูงแบบเจ้า milkwalker แต่ว่าเจ้า milkwalker ตัวใหญ่ขนาดนี้จะเข้าในเขาวงกตได้ไหมเนี่ย เขาวงกตเล็กแค่นี้ milkwalker ตัวอย่างใหญ่ ไหนชายเก้าลองลากให้ milkwalker เดินเข้ามาหน่อยสิ นี่ milkwalker มานี่หน่อยมานี่หน่อย โอ้ถึงตัวใหญ่แต่ก็เข้าได้ โอ้ยเพราะฉะนั้นชายเก้าไม่ต้องย่อไซส์ให้ milkwalker และวิ่งแบบตัวใหญ่นี่แหละ ตัวสูงสูงพร้อมผอมเลยเข้าเขาวงกตนี้ได้งั้นเดี๋ยวชายก็ว่าเรามาเริ่มเล่นเขาวงกตกับเจ้า milkwalker กันเลยดีกว่า นี่ milkwalker ไปหลบอยู่ตรงนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวชายก็จะเข้าไปในเขาวงกตก่อน เสร็จแล้วชายก็จะนับ1 ถึง 5 แล้วเจ้ามิวอ่ะก็ต้องวิ่งตามหาชายเก้านะ หาให้เจอล่ะ เพราะชายเก้าเล่นเขาวงกตนี้มาหลายรอบแล้วชายก็เก่งมาก <laughs> ชายเก้าเข้าไปหลบก่อนนะ ชายก็จะเข้าไปแล้วนะมิว1 2 3 4 5มาเลยมาเลย milkwalker ตามหาชายเก้าให้เจอ ชายเก้าไปก่อนนะ ว้าวชายเก้าตกหลุมอีกแล้ว Milkwalker เดี๋ยวชายก็ขอเริ่มใหม่ก่อนนะเมื่อกี้ชายก็ตกหลุมอ่ะ milkwalker ก็เลยหาชายก็ไม่เจอเลยอ่ะ <laughs> งั้นเดี๋ยวเริ่มใหม่ชายก็นับ1 ถึง 5ใหม่นะแล้ว milkwalker ตามหาเหมือนเดิมโอเคนะ
ได้สิชายเก้าชายเก้าเข้าไปหลบในเขาวงกตเลย ไม่อยากจะอวดว่า milkwalker ก็เก่งเหมือนกัน หาชายเก้าเจออยู่แล้ว
พูดงี้ชายก็วิ่งเข้าไปหลบกันดีกว่า1 2 3 4 5 milkwalker มาเลยจ้า รอบนี้ชายก็จะไม่พลาด <laughs> ฮ่า มาทันหรือเปล่ามาทันหรือเปล่าโหยนี่กลับไปดูเลยนะเนี่ยคิดว่า milkwalker น่าจะยังไม่เก่งเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย milkwalker หายไปไหนอะ ว้ายเข้าผิดช่องเข้าผิดช่องมาทางนี้มาทางนี้ ไล่จับให้ทันสิว้ายตกใจ เออเหอะไม่น่าไปตามเลยอ่ะ นี่ milkwalker รู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเองเข้าผิดช่องเนี่ยหรือว่าเธอตัวใหญ่เกินไปเหรอเธอเลยแบบเข้าลำบากเข้าช่องนู้นไม่ได้งั้นเดี๋ยวชายก็จัดให้ milkwalker ตัวเล็กลงหน่อยละกัน
พอดีฉันตัวใหญ่ไปเมื่อเช้าเข้าช่องนั้นไม่ได
โอ้ย้เจ้ามิวอย่าเพิ่งร้องสิเดี๋ยวชายก็ทำให้เธอตัวเล็กลงเองนี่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  เท่านี้พอหรือยังน่าจะเดินสะดวกขึ้นแล้วนะพอใจยังพอใจยังเจ้ามิว
ฉันว่าฉันน่าจะวิ่งไล่จับในเขาวงกตได้สะดวกแล้วแหละ เย้ ฉันจะได้เล่นกับเธอแบบสนุกสนุกแล้ว
โอเคงั้นเริ่มเล่นกันเลยนะฉันจะเข้าไปก่อนนับ1 ถึง 5แล้วนะ1 2 3 4 5
เอ้ย มาแล้วเหรอ
ว้ายมาแล้วจริงด้วยโหยมาอย่างไวอะโหยพอเป็นตัวเล็กแล้วก็มาไวไว เฮ้ยฉันยังไม่ทันหนีเลยอะนี่ milkwalker ฉันว่านับ1 ถึง 5มันไวไปอะเดี๋ยวฉันขอเพิ่มเวลาแล้วกันเป็นนับ1 ถึง 10แล้วเธอค่อยออกตามหาฉันนะ
โอ้ยได้ได้โอ้ยแค่นี้ทำเป็นเพิ่มเวลา
โหยก็ฉันคิดว่ามันไวไปจริงๆอ่ะงั้นฉันเริ่มเล่นเลยแล้วกันนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ออกมาหาฉันได้เลย ยังไม่มายังไม่มา โอ้ยเจ้า milkwalker จะหาเราเจอไหมเนี่ยว้ายมาทางตัน เฮ้ยจังหวะเนี้ยแหละ อุ้ยฉันเริ่มหลงทิศแล้วนะเนี่ย เฮ้ยตอนนี้เราอยู่ใต้สะพานแสดงว่าเราใกล้ถึงเส้นทางออก นี่หรือเปล่านะ ว้าย โอ้ยสุดยอดเลยฉันเนี่ย ว่าแต่เจ้า Milkwalker ไปไหนแล้วนะ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ โอ้ยหาฉันไม่เจอละสิ แสดงว่าตานี้ฉันชนะนะเจ้า Milkwalker นี่ Milkwalker ตาที่แล้วฉันชนะนะ <laughs> รอบนี้ฉันมี challenge มาให้เธอ นี่เลย ฉันจะให้เธอสองคนเนี่ยมาไล่จับฉัน ใครหาฉันเจอก่อน คนนั้นชนะ แล้วเดี๋ยวฉันจะให้นมไปกินเลย เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ก็ดีนะ ฉันจะได้ไม่ต้องซื้อนมเอง
อยากเล่นแล้วอะดี นี่เจ้า Milkwalker แบบไม่มีหัวกล่องนม สู้เขาให้ได้นะ ส่วนฉันจะขอเข้าไปแอบก่อน ฉันจะนับ1 ถึง 10นะ แล้วหาฉันให้เจอเลยทั้งสองคน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ออกตามหาฉันได้เลย ฉันว่าแต่ละตัวเนี่ยหลงทางกันแล้วแหละ หาฉันไม่เจอแน่นอน โอ้เจ้าหมีหัวกล่องนมเริ่มเดินออกมาข้างนอกแล้ว ใครจะเจอชายเก้าก่อนนะ อย่ารอบนี้ชายก็ไม่มีทางตกหลุมแน่นอน <laughs> ฮ่า ไปทางนี้ละกัน เย้ มาเกือบถึงเส้นชัยแล้ว เฮ้ย เจ้า Milkwalker ยังเดินตามหาชายเก้าอยู่เลยอะแสดงว่ารอบนี้ชายเก้าชนะ เอ้ย แต่ว่าเจ้าหัวกล่องนมนี่ใกล้มาถึงชายเก้าแล้วนะ แต่ว่าเจ้า Milkwalker แบบที่ไม่หัวกล่องนมหายไปไหนแล้ววะ แสดงว่าเจ้า Milkwalker ที่มีหัวกล่องนมเก่งกว่าเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรนะ ถึงฉันจะมาถึงก่อนแต่ว่าเธอก็มาถึงตัวฉันเป็นลำดับแรก เดี๋ยวฉันจะให้รางวัลเป็นกล่องนมหลายๆกล่องกับเธอไปเลย เราได้ข้อสรุปกันแล้วนะระหว่างเจ้า Milkwalker ที่มีหัวกล่องนมกับไม่มีหัวกล่องนม เราได้ผลสรุปว่า Milkwalker ที่มีหัวกล่องนมสามารถหาชายเกิลได้ก่อน เป็นผู้ชนะไปเลย แล้วนี่ก็คือของรางวัลที่เจ้า Milkwalker จะได้ไปก็คือได้นมกินไปตลอดปี โอ้ยดีใจสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> นี่นี่นี่เจ้า Milkwalker ไม่มีหัวกล่องนมไม่ต้องเสียใจนะ เธอเพิ่งมาเล่นตาแรกก็เลยยังไม่ค่อยชินน่ะ ไว้เดี๋ยวมาเล่นด้วยกันใหม่หลาย ๆ รอบเลยนะสำหรับวันนี้เนี่ยชายก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่า วิ่งไล่จับกับเจ้า Milkwalker จนเหนื่อยแล้วว่ะขอไปนอนก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย